สวัสดีครับ ตัวนี้มาด้วยอาการหมุนติดติดขัดขัดๆนะครับ ถ้าเกิดว่ารอกของเราเนี่ยหมุนไม่ได้มีปัญหามีเสียงหรือติดติดขัดขัดๆนะครับ หรือมีอาการสะดุดเนี่ยวิธีแก้ปัญหาก็คือ อย่าเพิ่งใช้งานต่อ ให้รีบรื้อออกมาเช็คระบบทันทีเลยนะครับ ว่าเกิดจากอะไร ปัญหาของรอกหมุนติดติดขัดขัดๆเนี่ยมีหลายสาเหตุเยอะมากนะครับสำหรับรอกตัวนี้นะครับ สาเหตุที่ทำให้เกิดอาการหมุนติดติดขัดขัดๆนะครับ นั่นก็คือเฟืองเสานะครับ หรือว่าเฟืองแนวตั้งนะครับ แล้วก็เฟืองตัวหนอนเนี่ยเกิดอาการบิ่นไปแล้วครับผมนี่ดูดีๆนะครับ สำหรับรอกตัวนี้นะครับ เปลี่ยนอะไหล่3ตัวนะครับ นั่นก็คือเฟืองแนวตั้ง เฟืองตัวหนอนแล้วก็เขาควายอีก1ตัวนะครับ เพราะว่าตอนส่งมาเนี่ยไม่มีเขาควายติดมาด้วยครับผมหลังล้างทำความสะอาดครับ แล้วก็แก้ปัญหาด้วยการเปลี่ยนอะไหล่ใหม่นะครับผมเริ่มต้นด้วยการทาจาระบีทาระบบลงไปก่อนนะครับ จากนั้นก็ประกอบได้เลยครับจาระบีที่ใช้เนี่ยเลือกเป็นของไบโอนิกทั้งระบบเลยนะครับผม ในส่วนของลูกปืนนะครับ ลูกปืนที่ทำหน้าที่ในการหล่อลื่นสูงนะครับ ลูกปืนประคองแกนสปูลอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราจะใช้เป็นน้ำมัน high speed นะครับผม ส่วนลูกปืนจุดอื่นๆที่เป็นลูกปืนทดกำลังนะครับ เช่นลูกปืนแขนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือว่าลูกปืนกันกลับลูกปืน one way พวกนี้นะฮะเราจะใช้เป็นน้ำมันจาระบีนะครับ หรือไม่ก็ใช้เป็นจาระบีสำหรับทาลูกปืนครับผมหลังล้างทำความสะอาดครับ แล้วก็แก้ปัญหาอาการสะดุดครับผมเดี๋ยวมาดูอาการกันครับ ตัวนี้เป็นอาบูกาเซียนะครับมาด้วยอาการหมุนสะดุดนะครับ แล้วก็ไม่มีเขาควายนะครับ แก้ปัญหาให้เรียบร้อยได้ไปลื่นๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับใครสนใจจะซ่อมรอกตกปลานะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ครับผม